ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุข ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีเวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษา สร้างปัญญาสู่มวลชน FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ โดยดิฉันฤดีรัตน์มหาบุญปีติ จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับออฟฟิศซินโดรมนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการมีพฤติกรรมการทำงาน รวมไปถึงสภาพแวดล้อมในการทำงานและสภาพร่างกายที่ไม่เหมาะสมค่ะ เนื่องจากการทำงานนะคะ เรามักจะละเลยการมีพฤติกรรมและลักษณะท่าทางที่ถูกต้องในการทำงาน พนักงานออฟฟิศบางท่านนะคะ มีพฤติกรรมการทำงานที่ไม่เหมาะสม เช่น การนั่งหลังค่อม นั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆนะคะ รวมไปถึงความเครียดนะคะ ที่เกิดจากการทำงานค่ะ ท่านผู้ฟังคะ การที่เราทำงานออฟฟิศนะคะ เป็นเวลานานๆนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในขณะที่บางท่านนะคะ ไม่ได้รับการเจ็บป่วยใดๆเลย ในช่วงนี้นะคะ อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังนะคะ ได้เข้าใจความหมายของคำว่าออฟฟิศซินโดรมค่ะออฟฟิศซินโดรมนะคะ หรือเรียกว่ากลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อและเยื่อพังผืดนะคะ คืออาการปวดกล้ามเนื้อที่มีสาเหตุนะคะ มาจากรูปแบบการทำงานที่ใช้กล้ามเนื้อมัดเดิมซ้ำๆ เป็นระยะเวลานานต่อเนื่อง เช่น การนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานเกินไปโดยไม่ขยับผ่อนคลายหรือปรับเปลี่ยนอิริยาบถ ซึ่งอาจลุกลามจนกลายเป็นอาการปวดเรื้อรัง รวมถึง อาการชาที่บริเวณแขนหรือมือนะคะจากการที่เส้นประสาทส่วนปลายถูกกดทับอย่างต่อเนื่องค่ะ ผู้ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เช่น คอ บ่า ไหล่ สะบัก มักมีอาการปวดเป็นบริเวณกว้างนะคะ ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ชัดเจน อาจมีอาการปวดร้าวไปบริเวณใกล้เคียงร่วมด้วย มีลักษณะอาการปวดล้านะคะ ความรุนแรงนะคะ มีได้ตั้งแต่ปวดเล็กน้อยเพียงรำคาญจนถึงปวดรุนแรงทรมานอย่างมากค่ะ มีอาการของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ ร่วมด้วยเช่น วูบ เป็นเหน็บ ซีด ขนลุก เหงื่อออกนะคะ เป็นต้น ตามบริเวณที่ปวดร้าว ถ้าเป็นบริเวณคออาจจะมีอาการมึนงง หูอื้อตาพร่านะคะ แล้วมีอาการทางระบบประสาทที่ถูกกดทับ เช่น อาการชาบริเวณแขนและมือ รวมถึงอาการอ่อนแรงหากมีการกดทับเส้นประสาทนานเกินไปค่ะ ผู้ที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ ควรได้รับการรักษาโดยแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาการปวดกล้ามเนื้อ หลังจากผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยแล้วนะคะ แพทย์จะพิจารณาการรักษาที่เหมาะสมของแต่ละบุคคลนะคะ เช่น การยืดกล้ามเนื้อที่ถูกวิธีด้วยตนเอง การรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัด การนวดแผนไทย การฝังเข็ม และการรับประทานยาเป็นต้นค่ะ เราสามารถป้องกันการเกิดออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยการออกกำลังกายนะคะ ด้วยท่าที่เหมาะสมกับอาการนะคะ เช่น การยืดกล้ามเนื้อให้เกิดความยืดหยุ่น การออกกำลังเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ โดยต้องอาศัยความใส่ใจแล้วก็ความสม่ำเสมอ มีการปรับสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ เช่น ปรับระดับความสูงของโต๊ะและเก้าอี้ ให้สามารถนั่งทำงานในท่าที่สบาย ปรับหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ให้อยู่ในระดับสายตา ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้งานกล้ามเนื้อให้เหมาะสมนะคะ เช่น ในระหว่างทำงานควรจะมีการยืดเหยียดหรือเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้ออย่างน้อยทุกๆ 1 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆ จากศูนย์วิทยาศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณนะคะ สุดท้าย ดิฉันอยากจะฝากให้ผู้ฟังที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ หันมาดูแลสุขภาพ มีพฤติกรรมการทำงานที่ถูกต้องเหมาะสมเพื่อลดอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ โดยวิธีการปฏิบัติดังที่กล่าวมาแล้วค่ะ